ดีเจริญ Continuous Campaign ประวัติและความเป็นมาของดีเจริญ ดีเจริญเป็นภาษาไทยที่มีความหมาย ซึ่งมาจากคำสองคำคือ ดี หมายถึงสิ่งที่ถูกต้อง เจริญ หมายถึงการเพิ่มขึ้น ดีเจริญเป็นการพัฒนาโปรแกรมของการเคี่ยวน้ำตาลแบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นการใช้ประสบการณ์ของทีมฝ่ายวิศวกรรมของบริษัท ดีมายเออร์ มาประยุกต์กับประสบการณ์ของช่างเคี่ยวในโรงงานนั้นๆ เพื่อให้เกิดการผลิตน้ำตาลที่มีคุณภาพ และปริมาณที่เหมาะสมตามสภาพสูงสุดของแต่ละโรงงาน ซึ่งเมื่อดีและเจริญมารวมกันในทางภาษาไทย คือการทำให้มากขึ้น อย่างดีและถูกต้องของกระบวนการที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งทางบริษัท ดีมายเออร์ มีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาการผลิตน้ำตาลให้ได้คุณภาพและปริมาณ พร้อมทั้งการประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินธุรกิจ ที่ต้องการลดต้นทุนเรื่องเชื้อเพลิงในปัจจุบัน โดยทางบริษัท ดีมายเออร์ ได้คำนึงถึงจุดมุ่งหวังของโรงงานทั้งสามประเด็นเป็นหลัก จึงเกิดเป็นโปรแกรมดีเจริญขึ้นมา ดีเจริญจึงเป็นโปรแกรมหม้อเคี่ยวน้ำตาลแบบตั้งและแบบต่อเนื่องของคนไทยโดยแท้จริง ที่เข้าใจทั้งสภาพวัตถุดิบและสไตล์การเคี่ยวที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกันนี้ทางบริษัท ดีมายเออร์ ยังได้รับการออกแบบและสร้างหม้อเคี่ยวตั้งและหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง โดยเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานและคุณภาพน้ำตาลเป็นหลักอีกด้วย โรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลในประเทศไทยได้มีการขยายกำลังการหีบอ้อยต่อวันเพิ่มมากขึ้น และมีการค้นคว้าที่จะนำเอาอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้พลังงานต่ำมาใช้ในโรงงาน เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน และลดการสูญเสียน้ำตาลซูโครสต่อหน่วยของเครื่องจักรนั้นๆ เทคโนโลยีและอุปกรณ์เครื่องจักรเริ่มถูกนำมาใช้ โดยเน้นการใช้พลังงานสตีมความดันต่ำที่ได้จากกระบวนการต้มระเหยน้ำอ้อย และไอน้ำที่ได้จากหม้อต้มชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง และอุณหภูมิจากน้ำร้อน คอนเดนเซส จุดต่างๆนำกลับมาใช้ หน่วยงานเคี่ยวตกผลึกน้ำตาล เป็นแหล่งที่ต้องใช้พลังงานมาก และมีผลกระทบมากต่อการใช้ steam ของโรงงาน ในการใช้ steam ความดันต่ำ ทางเลือกเดียวคือ Continuous Vacuum Pan หรือต่อไปเรียกว่า หม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสนองตอบการลดกระแสต้นทุนการผลิต และลดการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน หม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่องจึงมีจุดเด่นที่น่าสนใจมาก แต่หม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่องก็มีหลายรูปแบบมากมาย เช่น tube แบบแนวนอน tube แบบแนวตั้ง เป็นแบบ Single Calandria หรือ Double Calandria โดยแบ่งจำนวน part cell เพื่อประโยชน์ในการใช้งานแตกต่างออกไป จากไดอะแกรมที่แสดง เป็นการแสดงภาพรวมขององค์ประกอบของหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง ที่ทางบริษัท ดีมายเออร์ต้องการจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด การใช้งานหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง จะเริ่มต้นด้วยการเคี่ยว Seed Mesquite โดยหม้อเคี่ยวตั้ง โดยทีมงานของ ดีมายเออร์แนะนำให้ใช้แบบ Posting Calandria ซึ่งจะทำให้ได้ขนาดเม็ดที่สมบูรณ์ และค่า ซี วี ต่ำ จากนั้นจึงลำเลียง Seed Mesquite ไปผ่านหม้อปั่น แล้วจึงนำมาเก็บไว้ในถัง Seed Magma เพื่อป้อนเข้าหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง เริ่มใช้งานหม้อเคี่ยวโดยการปิดวาล์ว blow อากาศ เปิดวาล์ว Start Vacuum Seed Magma ก็จะถูกดูดให้ไหลจากถังเก็บ จากนั้นก็จะผ่าน Deheater เพื่อปรับอุณหภูมิของ Seed Mesquite ให้สูงขึ้นใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายในหม้อเคี่ยวโดยต่อเนื่อง โดย Seed Magma จะไหลเข้าทางด้านล่างของตัวหม้อเคี่ยว เพื่อเป็นฐานเริ่มต้นของการเคี่ยว โดยจะปล่อยให้ Seed Magma ไหลไปจนครบจำนวนทุก compartment ของ calandria โดยขณะนั้นเริ่มเปิดวาล์ว steam เพื่อเริ่มทำการเคี่ยว โดยใช้ไอจากหัวหม้อต้มชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองเข้าไปทั้งสองข้างของ calandria มีการทำวิจัยสถิติพบว่าการเคี่ยวน้ำตาลด้วยหม้อเคี่ยวตั้ง ต้องใช้ความร้อนป้อนช่วยในกระบวนการเคี่ยวประมาณ สามร้อยห้าสิบ ลิตรต่อแมสควิดหนึ่งลูกบาศก์เมตร กระบวนการเคี่ยวของหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง ไม่มีการป้อนน้ำร้อนในกระบวนการเคี่ยวเลย และมีการเก็บข้อมูลการใช้ steam เพียง ศูนย์จุดสองเก้า ตัน steam ต่อแมสควิดหนึ่งลูกบาศก์เมตร สำหรับหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง ที่ใช้ไอน้ำจากหม้อต้มชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สอง ทางทีมงาน ดีมายเออร์ได้ออกแบบโปรแกรมพิเศษ เพื่อควบคุมความดันสุญญากาศ โดยแต่ละ calandria เพื่อรักษาความดันติดลบคงไว้ ซึ่งการไหลกระจายตัวของไอน้ำความดันต่ำได้อย่างทั่วถึงและสมบูรณ์ หม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่อง จะประหยัดพลังงานได้สัมฤทธิ์ผลก็ต่อเมื่อ ไอน้ำความดันต่ำสามารถกระจายตัวไหลเข้าไปถึงภายในของ calandria ทุก compartment ซึ่งประโยคที่ได้รับจากผู้ฟังที่เคยใช้งานหม้อเคี่ยวแบบต่อเนื่องเป็นประจำก็คือ ไม่เดือดเป็นบางช่วง และนั่นคือเหตุแห่งทุกข์ที่ทางทีมงานของ ดีมายเออร์ เข้าใจเป็นอย่างดี จึงได้ทำการแก้ไขไว้แล้ว ตามที่ได้ออกแบบพิเศษ ทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ การออกแบบหม้อเคี่ยวต่อเนื่อง และลักษณะการทำงานเคี่ยวน้ำตาล ถังไอให้ความร้อนหรือ calandria ปัจจุบันนิยมใช้แบบ double calandria โดยมีการออกแบบเป็นรูปบล็อกกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวนสองบล็อกเชื่อมต่อกันเป็นแนวยาว เจาะแผ่นบล็อกด้านบน ด้านล่าง ประกอบร้อยเรียงท่อ tube สแตนเลสขนาด สี่ นิ้วในแนวดิ่ง เป็นแผงยาวตลอดแนวของถังไอให้ความร้อน และมีท่อ steam ไอน้ำ จ่ายไหลเข้าถ่ายเทความร้อนด้วยระบบวาล์ว control อัตโนมัติ ส่วนช่องด้านข้างถังไอให้ความร้อน calandria กับระหว่างผนังด้านตัวหม้อเคี่ยวทรงกระบอกแนวนอน โดยรอบจะเป็นช่อง downtech หรือช่องรับของเหลวที่เป็น massecuite ที่เคี่ยวเดือด จะไหลย้อนลงวนกลับผ่านช่อง downtech ลงสู่ส่วนล่างของหม้อเคี่ยว แล้วไหลเดือดย้อนขึ้นผ่าน tube แนวดิ่ง สัมผัสการให้ความร้อนเดือดหมุนเวียนขับเคลื่อน massecuite เคลื่อนตัวไปสู่ compartment ต่อๆไปจนถึงจุดหมาย ท่อทางไหลออกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในถัง calandria หลังจากที่ seed massecuite ไหลผ่าน tube จะมีการปลบเปลี่ยนอุณหภูมิทำให้เกิดการควบแน่น ได้น้ำร้อนมาซึ่งเรียกว่าน้ำร้อน condensate โดยจะไหลลงไปเก็บที่ถัง condensate ระบบระบายน้ำร้อน condensate จะถูกแยกไหลออกจาก calandria น้ำร้อน condensate ที่มีอุณหภูมิประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส จะถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์ โดยเอาน้ำร้อนมาเป็นตัวปรับ heat อุณหภูมิ วัตถุดิบ seed magma ก่อนป้อนเข้าสู่กระบวนการเคี่ยว เป็นการประหยัดพลังงานความร้อน ลดการใช้ steam ไอน้ำในการเคี่ยวได้อย่างมาก Seed massecuite ที่ไหลวนไปทั่วหม้อเคี่ยวต่อเนื่อง โดยมีการแลกเปลี่ยนความร้อนผ่าน tube จะทำให้บริเวณภายในหม้อเคี่ยวเกิดไอร้อน ไอร้อนจะไหลไปตามด้านบนของหม้อเคี่ยว ผ่านไปตามท่อ jet condenser อย่างต่อเนื่อง โดยกระบวนการทำงานของ jet condenser คือการปล่อยน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำเข้าไปในตัว jet condenser ซึ่งมีการควบคุมน้ำที่จะมาดับไออย่างเหมาะสมด้วยความเร็ว ผ่านหัวสเปรย์ที่ฉีดเข้าไป เพื่อนำพาไอระเหยสู่เบื้องล่างด้วยความรวดเร็ว ทำให้เกิดเป็นความดันสุญญากาศขึ้นภายในหม้อเคี่ยวต่อเนื่อง น้ำที่ผ่าน jet condenser จะไหลลงไปรวมในบ่อ spray pond ซึ่งจะนำกลับมาใช้ต่อไป การใช้ jet condenser โดยมีการ control น้ำที่เหมาะสม จะทำให้เกิดความดันสุญญากาศที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลอัตราการระเหยในหม้อเคี่ยวสมบูรณ์แบบมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ ลดการใช้พลังงานกระแสไฟฟ้า ขับมอเตอร์ vacuum pump ตลอดเวลาของการผลิต ลดงบประมาณบำรุงรักษา ลดเวลาซ่อมแซม ลดอัตราแรงงานสะดวกต่อการใช้งาน ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยกว่า เมื่อความเข้มข้นของซีดที่ป้อนเข้าไปภายในหม้อเคี่ยว มีความเข้มข้นเกินค่าที่กำหนดไว้ในแต่ละ compartment โมลาสจากถังจะไหลเข้ามาในหม้อเคี่ยวต่อเนื่อง โดยจะมาผ่านถัง D-dilute ซึ่งกากน้ำตาลโมซาร์หรือวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นวัตถุดิบป้อนเข้ามาในหม้อเคี่ยว โมลาสมีความเข้มข้นสูง และเม็ดผลึกน้ำตาลส่วนเกินขนาดเม็ดเล็กๆ เจือปนอยู่ในกากน้ำตาลนั้นด้วย และมีอุณหภูมิต่ำ จุดเดือดในหม้อเคี่ยว D-dilute จึงมีบทบาทหน้าที่เจือจางความเข้มข้น และทำหน้าที่เป็น heat อุณหภูมิของโมลาส พร้อมทั้งละลายเม็ดผลึกน้ำตาลขนาดเล็กๆ ซึ่งทำงานด้วยระบบ Control Brix และอุณหภูมิ ประโยชน์ที่ได้รับ ช่วยลดเวลาเคี่ยวลง ช่วยประหยัดพลังงานไอน้ำ และได้น้ำตาลขนาดผลึกสม่ำเสมอตามที่ตลาดต้องการ โมลาสที่ผ่านออกมาจาก D-dilute จะไหลผ่าน D-dilute อีกครั้ง น้ำเชื่อมหรือโมลาสคือวัตถุป้อนเข้าหม้อเคี่ยว ในขณะที่ป้อนเข้าหม้อเคี่ยว ต้องการอุณหภูมิที่สูงพอ หรือใกล้เคียงกับอุณหภูมิจุดเดือดในหม้อเคี่ยว มีทางเดียวคือ เพิ่มอุณหภูมิให้กับน้ำเชื่อม โดยใช้พลังงานความร้อนที่สูญเปล่า นำกลับมาเป็นตัว heat เพิ่มอุณหภูมิของน้ำเชื่อม โดยใช้น้ำร้อน condensate มาใช้ให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับ นำน้ำร้อน condensate นำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง ประหยัดพลังงานไอน้ำ และช่วยลดเวลาการเคี่ยวลง น้ำเชื่อมหรือโมลาสจะถูกป้อนเข้าด้านล่างของหม้อเคี่ยว เพื่อไปปรับความเข้มข้นของซีดภายในหม้อแต่ละ compartment โดยมีการออกแบบให้มีการฉีดกระจายไปทั่วถึงทั้ง compartment เพื่อให้ได้ความเข้มข้นตามที่ต้องการ โดยมีหัววัดที่มีความแม่นยำทำการตรวจค่าความเข้มข้นในแต่ละ compartment โดยมีการปรับแต่งไว้แล้ว โดยทำการ Brix Profile โดยการใช้ Gilles Meter มาพอร์ตกราฟ โดยทำงานร่วมกับแผนกวิเคราะห์ Check Purity Drop และ Exhaustion มาประกอบการ set control ในแต่ละ compartment